อ่านะครับไอ้พวกวัยรุ่นมาจากไหนเนาะ
เรียบ
อ๋อแล้วแล้วเมื่อกี้พากันมาจากเที่ยวที่ไหน
พนมรุ้ง
อ่านะครับทีมงานบ้านละเวีย หน้าตาแต่ละคนก็หล่อนะครับ ไม่ใช่งานงานดอกหล่ออันนี้ให้ดูหน่อยว่าหน้าตาไงวะ เอออันนายอยู่จอดไหมว่าละเวียทำไมมีแต่คนหน้าตาดีวะงงเลยเนี่ย
โจรโดนใจครับ
อ๋ออยู่ทางนู้นอีกเยอะแยะเลยไม่ใช่ธรรมดานะคนเยอะอยู่ วันนี้มาเพื่อเยี่ยมเยียนใช่ไหมหนุ่ม
ครับ
อ่าโอเคนี่อ๋อ
เอฟ ซี
แต่ แต่ไม่ได้เข้ามาสักทีเนาะ วันนี้เพิ่งเห็นหน้า เอาเย็นนี้เองคอยดูหน้าผู้เองว่าจะหล่อแค่ไหนเดี๋ยวลง
แก้วแก้ว จัดไปเลยพี่น้อง
เอออ่าโอเคเดินทางปลอดภัยเด้อ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมครับครับสวัสดีครับ
มีมีมีสติ๊กเกอร์ไหมครับ
มีครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแถมให้เดี๋ยวแจก อาจอนแฟนคลับมาเยี่ยมต้องแจก
เฮ้ยต้องเลยสีม่วง ต้องเลยสีม่วง
อันนั้นเองจำเสียงได้เลยใช่ไหม เออ
จำเสียงได้
ผมดูทุกวันเลยครับ
แม่นเลย
อืม
ใช่เลยเสียงนี้แหละ
อ่ารีบแจกสติกเกอร์ด่วน
ต้องเอาไปติดดิน
ต้องดูของก่อนแล้วค่อยมาเวทที่นี่
ยังไงชกพอ
เดี๋ยวใจมือไอ้นี่เลย ทำไงจะครบวะเนี่ย
ของโคตรเยอะ
ครบไหมจอน เลือกครบไหมนี่เอาใจไปหมดก็ค่อยทำใหม่ เออโอ้ยเอาละครับแฟนคลับเราต้องการสติกเกอร์ด้วย อ่ะ เออ เดี๋ยวถ้าปิดสติกเกอร์มองเห็นปุ๊บจะได้ราคาพิเศษเออโอเคครับ อ่าครับผม อืม อืมอ่าโอเคครับ ครับผม ขับรถดีๆเด้อ ครับ ครับผมครับ อ่ะ บ้านละเวีย ไหนว่าอยากไป ครับผมเดินทางปลอดภัย โอ้ FC มาเยี่ยม FC มาเยี่ยม